ครับวันนี้เรามาเล่าค่าวหงส์หินกันต่อนะครับอันบทที่สิบสี่นี่ก็ได้ไปเก้าตอนแล้วนะครับ อันตอนที่แล้วก็อันเสมาอำนาจพวกกับปาจ้างมาข้าค่อยไปหาอันวิมาลาเทวีนะครับที่สวนอุทยานเรียบร้อยแล้วนะครับไปปะโอ้สามปราสาทสามนางงามโอ้วังไหวงบขบวันนี้ก็จะรายงานต่อแล้ว <laughs> จะเป็นอย่างไรนะครับฟังกำอู้เสนาเป้ยเป้ยว่าอย่างไรนะครับไปถึงนะครับก่อนที่เราจะไปต่อนะครับมาดูก็ลักษณะของการเขียนค่าวของเปิ้ลให้ก่อนนะครับแม่ค่าวโบราณนะเปิ้ลมีลักษณะการเขียนของเปิ้ลนะครับก็คือเจ็ดตัวเตียวสามตัวเหลียวบาดหลังบาดหน้าเห็นไหมอ่ามันก็จะทำให้วรรคหนึ่งนะวรรคหนึ่งนะครับและวรรคสามเนี่ยเป็นสามกำเป็นส่วนใหญ่มามีบัญจาป่งจัดปนนะมาโอเคนะครับมาถ้าสมมติว่าอธิบายความบ่ชัดนะครับเปิ้นก็อนุโลมให้เป็นสี่กำได้อย่างไรฮือข้าบาดมา <laughs> โอเคนะครับขอแม่โอรสโอเคนะมันส่วนใหญ่ก็จะเป็นหัวแก่เท่าเห็นไหมเอาสามกำเพื่อเป็นหลักก่อนนะครับ <laughs> ถ้ามันอธิบายความชัดประกอบอนุโลมให้เป็นสี่ได้มันก็เหมือนกับการเขียนก่อนแปดตลาดในภาคกลางนะครับ <laughs> เพิ่นบอกว่าบาทนั้นมันมีแปดกำ <laughs> ถ้ามันอธิบายความชัดประกอบอนุโลมมาเป็นเก้าได้เห็นไหมอ่าโอเคนะก็ท่านก็เอาไปพิจารณากันนะครับเวลาจะเขียนข้าวอ่ะไม่ใช่ว่าอัน <laughs> เอาสี่กำสี่กำไปหมดไม่ใช่นะครับเออครับไปพิจารณากันนะครับเจ็ดตัวเตียวสามตัวเหลียวบาทหลังมาหน้าก็เป็นอย่างนี้แหละครับเห็นไหมครับเรามาดูฉันทลักษณ์เลยนะครับเห็นไหมไอ้ค่าวโบราณเนี่ยค่าวหงส์หินนี่มันเป็นค่าวเก้าเง่าของอันค่าวล้านนานะครับเห็นไหม <laughs> เปิ้นมีฉันทลักษณ์ของเปิ้นโดยเฉพาะหนึ่งบทนะครับเห็นไหมหนึ่งบทเปิ้นมีสามบาทบาทหนึ่งบาทสองบาทสามเห็นไหม <laughs> โอเคนะครับอ่ะอันนี้บาททางบนนี่มันเป็นอันบาทที่มันบาทสามที่มันที่มันอันอันนั้นมานะครับอ่าที่มันอันที่มันเศษมานะครับอ่าที่มันเศษมาอ่าก็วันนี้ก็อ่าที่อันมันก็เลยต้องเอามาว่ากันนะครับมามัน <laughs> มันโดนยุบลงบาทไปนะครับ <laughs> เนี่ยบาทหนึ่งบาทสามเนี่ยมันยุบลงกัน <laughs> มันเหลือเศษอันนี้ก็เลยเศษมานะครับเศษเหลือบาทหนึ่งครับวันนี้เราก็มาเราจะมาตั้งอันบาทที่สามก่อนนะครับเห็นไหมค่าวหนึ่งบทมันมีสามบาทหนึ่งบาทมันมีอยู่สี่วรรคนะครับวรรคหนึ่งวรรคสองวรรคสามวรรคสี่อ่าโอเคนะครับเห็นไหมอ่าวรรคหนึ่งวรรคสองวรรคสามวรรคสี่นะครับ ก็ กำใต้ <laughs> แต่ละวรรคแต่ละวรรค เปิ้นกำหนดไว้คือหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> เมื่อสามสี่ร้อยปีมาที่แล้วนะเออท่านอย่าไปเขียนไปเลยก็มาได้นะครับไอ้มาโอเคนะครับไอ้มาเอามาไล่ก่อนเลยนะครับไอ้มา อ่านวรรคที่หนึ่งนะวรรคที่หนึ่ง วรรคที่หนึ่งของบาทที่สามเนี่ยเห็นไหมเปิ้นบอกว่า คือลงด้วยสามัญเสียงสามัญหรือจัตวาก็ได้เออ บัญจาจาจามันเสียงสามัญครับ <laughs> โอเคนะครับมา อันวรรคที่สองนี่ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองเก้า เก้าอันอันนี้โทพิเศษโทเมืองแบบอัน เชียงใหม่แต่ยวนนะครับมาโทเมืองนะมันเป็นของคนเชียงใหม่แต่ยวนนะครับเห็นไหม หรือเป็นอันไต ไตไตยวนทั้งหลายแหละไตยวนนั้นอัน เชียงแสนนะครับ <laughs> เก้าเงานะมา ลงมาไตยวนเชียงใหม่นะรุ่นนั้นไปรุ่นนั้นที่เปิ้นมาสร้างเมือง ตอนนั้นพญาเมงรายเพื่อเอามานะครับ <laughs> เอามาสร้างเมืองอ่ะโอเคนะครับมา ถ้าจะเอามาสักสามสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นนั่นนะ <laughs> โอเคนะครับมา อ๋อแล้วก็อันรุ่นสองร้อยปีที่แล้วเพิ่นเอาคนไปปู้นะครับ <laughs> เอาไปทางใต้บนอันอันปู้เอาไปอยู่อันสีคิ้วไปอยู่อัน สระบุรีไปอยู่ราชบุรีบน <laughs> โอ้โหก็กลายเป็นไตยวนทางใต้ปุ่นนะครับ <laughs> แต่มันก็เก้าเก้าเหมือนกันครับเออโอ้เหมือนกันนะครับเสียงเท่ากันนะครับมา อันนี้ก็เสียงไตยวนเชียงใหม่ไตยวนนะครับเสียงไตยวน วรรคที่สามนี่ลงด้วยเสียงสามัญครับปนเออปนอ่า ครับ เสียงสามัญนะครับ วรรคที่ สี่นี่ลงด้วยเสียงตีครับอัพเอออัพอัพเป็นเสียงตีครับเห็นไหมตีตียาวอัพเอออัพมันตีสั้นครับ <laughs> ตีสั้นครับอัพ มันสระอัพสระอัพครับ <laughs> โอเคนะครับ ตีสั้นนะครับตีสั้นตีตายนะครับเพียงแต่ว่ามัน มันเอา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  เอาอะเอาอ่างอะเนี่ยเอาเอาเอา อักษรกลางมาเป็น เออเป็นพยัญชนะต้นนะครับ <laughs> โอเคนะครับเป็นอ่าเป็นเสียงสั้นนะครับอัพเห็นไหม เอาละต่อไปอันนี้ได้เป็นหนึ่งบาทแล้วนะครับฉันตลักครับโอเคเอาต่อมาเป็นบาทหนึ่งนะครับบาทที่หนึ่งวรรคที่หนึ่งของบาทที่หนึ่ง เหมือนเดียวกันวรรคที่หนึ่งกับบาทที่สามนะอันเดียวกัน เปิ้นบอกว่าให้ลงด้วยเสียงสามัญก็ได้เออจัตวาก็ได้เออโอเคนะมาเออเป็นเสียงสามัญโอเคนะใครมา วรรคที่สองลงด้วยเสียงตีครับอ่าสั้นก็ได้ยาวก็ได้นับ นับเป็นเสียงตีสั้นตีตายนะกันนะมันก็เหมือนนับอัพเห็นไหมอ่านับอัพเห็นไหมเสียงตีสั้นตีตาย การนับเสียงตีนั้นท่านลองนับแบบอันไตยวนเชียงใหม่นะครับอืมท่านอย่าไปเอาเสียงของอันไตลือกับไตยองมาป่นนะครับเออมันไม่ใช่นะครับมาผมก็ได้บอกไปหลายเทื่อแล้ว <laughs> โอเคนะครับ วรรคที่สามเนี่ยลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองเออเท่า โอเคนะครับเท่าโอเคนะเสียงโทพิเศษโทเมืองอันวรรคที่สี่ลงด้วยเสียงสามัญครับวอนเออเห็นไหมอ่าเนี่ยเนี่ยคือฉันทลักษณ์ของพวกนะพวกกำหนดเสียงมาตั้งแต่โบราณแล้วก็เห็นไหมอ่า อันนี้เป็นฉันทลักษณ์ของไตยวนเชียงใหม่นะครับ <laughs> ถ้าเป็นฉันทลักษณ์ของไตลื้อกับไตยองมันมันก็จะ <laughs> มันก็จะปิ้นกันไปหมดนะครับเออถ้าไปว่ากันใหม่นะครับ <laughs> ไม่ใช่เสียงนี้นะครับไม่ใช่เสียงนี้นะครับ ไม่ใช่เสียงนี้นะครับ <laughs> ถ้าเป็นฉันทลักษณ์ของไต อ่าไตลื้อกับไตยองเราไปทำแบบนะครับ <coughs> อันนี้เป็นฉันทลักษณ์ของไตยวนเชียงใหม่นะครับอ่าโทษทีนะครับ อ่าต่อไปอันบาทที่สองนะครับบาทที่สองเออเนี่ยบาทที่สองนะครับคือบาทก้อมข้าวก้อมสาวรับเจ้ากี่ข้าวมากองเบาเจ้ากองกี่จิกกระจงกี่จิกกระน้อยอ่าสาวรับเจ้าถึงตีตียาวครับเห็นไหม วรรคที่หนึ่งนี่ก็ลงด้วยอันนี้ลดลดเป็นเสียงตีสั้นตีตายเหมือนกันใช่ไหมสั้นลดลดโอเคนะครับ อ่าเสียงตีสั้นตีตายนะครับวรรคที่สองนี่ลงด้วยเสียง อ่าจัตวาก็เห็นไหมจัตวาจรเออ ปัทจร ปัทจรกับบทจรนะ ถ้าเป็นอันนั้น ถ้าเป็นคำไทยนะบทจรปัทจร เอาละละอันวรรคที่สามลงด้วย เสียงสามัญก็เห็นไหม นักกรนะครับกร กรเป็นเสียงอันสามัญก็เห็นไหม อันวรรคที่สี่นี่ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองเกือเห็นไหมอ่าได้ละได้ละได้มาได้ละสามบาทได้ไหมเอาละแถมเพิ่มบาท <laughs> ก็คือบาทที่สามเนี่ยมา อ่านวรรคที่หนึ่งอ่าวรรคที่หนึ่งของบาทที่สามอ่าลงด้วยเสียงสามัญก็ได้จัตวาก็ได้เหมือนเออเป็นเสียงจัตวาอ่าโอเคนะครับ ต่อไปวรรคที่สองนี่ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองเสื้อเห็นไหมเป็นเสียงอันโทเมืองนะโทพิเศษนะครับ อันวรรคที่อ่าสามลงด้วยเสียงสามัญครับอ่าโอเคนะไอ้มาอ่าอ่า วรรคที่สี่ลงด้วยเสียงตีครับอ่าสั้นก็ได้ยาวก็ได้เจื้อเออเป็นเสียงตียาวเนี่ยได้อะไรมา <laughs> อันนี้เจื้อนี่เป็นเสียงตียาวนะครับเห็นไหม เจื้อเห็นไหมเสียงตียาวอ่ะลดเป็นเสียงตีสั้นนับเป็นเสียงตีสั้นอัพเป็นเสียงตีสั้นนะครับมาตีสั้นตีตายโอเคนะครับเอาละ ท่านหันนะยังครับอ่าอันเนี้ยคือสีชมพูที่หมายไว้ฮื้อเนี่ย อ่าอันนี้คือฉันทลักษณ์ค่าวโบราณพวกกำหนดเสียงมาฮื้อแล้วนะครับ <laughs> ไม่ใช่เขียนกันไปเลยนะครับเห็นไหมอ่าเอาละท่านฮู้ว่าฉันทลักษณ์แล้วท่านฮู้ก็ว่าเปิ้นห้องว่าค่าวนี่มันเพราะเหตุใดสันใดนะครับ <laughs> โอเคนะครับ มันเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อเอากำตายของแต่ละบาทแต่ละบาทเนี่ย เอาไปกองกับอันตายวรรคที่สองของบาทต่อไปนะครับเห็นไหมเห็นไหมตายอันนี้มันก็จะกองอีไปเรื่อยๆนะครับยาวไปเรื่อยๆนะครับมาเอามาดูแล้วเห็นไหม อันตายคำตายของบาทที่สามนี่อัพอัพมาเห็นไหม เพิ่งก็มากองกับนับเออท้ายวรรคที่สองของบาทที่หนึ่งเนี่ย ก้องกันก็เหมือนก็คือสัมผัสสระนะครับสระอับสระอับสระนับนับอับอับ โอเคนะครับมา คำใต้ของบาทที่หนึ่งเนี่ยวอนพวกมาก้องกับจอนเอออันใต้วรรคที่สอง อ่าของบาทอันที่สองเนี่ยเนี่ยเห็นไหมบาทก้อมเนี่ยบาทที่สองเห็นไหม <laughs> วอนจอนเห็นไหมสระออนสระออนโอเคนะครับ คำใต้ของบาทก้อมเนี่ยบาทก้อมข้าวก้อมเนี่ยเออเกลือเกลือเกาเกลือนะเกลือประกอบมาโยงกับเสื้อใต้วรรคที่สองของบาทที่สามเนี่ยไหมสระเอื้อสระเอื้อเห็นไหมเนาะก็เป็นนี่ไปตลอดนะครับ อ่าเฮ้ยมันยาวมันเจือกข้าวไว้ครับเหมือนเหมือนเจือกเปิ้นหมอห้องแล้วเปิ้นห้องข้าวอย่างเดียวก็เลยกลายเป็นข้าวเลยเดี๋ยวนี้ <laughs> ข้าวนะครับ <laughs> เอาละตั้นโหเลยนะครับระหว่างบาท ระหว่างบาทนี่เปิ้นเอาสระไปก้องก่อนนะครับเออแม่เนี่ยเนี่ยแม่เห็นไหมเอาไปก้องกันสระเห็นไหมแม้กระทั่งอาจจะ ก้องกันแบบอันเลื่อนๆก็ยังมีนะครับเออก็วัน <laughs> วันหลังด่านเลื่อนๆแล้วก็จะบอกให้ <laughs> โอเคนะครับ อ่าแล้วระหว่างวรรคเป็นยังไงกันครับ <laughs> เอาละระหว่างวรรคเอามาอู้ไปกู้ไปกู้ไปนะครับ กู้ที่หนึ่งก็คือวรรคที่หนึ่งวรรคที่สองนะครับอ่ากู้ที่สองกับวรรคที่สองวรรคที่สามกู้ที่สามกับวรรคที่สามวรรคที่สี่นะครับมันมีสามกู้นะ <laughs> เอามาอู้เป็นชุดเป็นชุดไปนะครับเอาชุดแรกนะครับกู้ที่หนึ่งกู้ที่สองนะกู้ที่หนึ่งกับกู้ที่สองเนี่ย อัน การสัมผัสระหว่างวรรคเนี่ยเออเปิ้นจะเน้นนะครับเน้นในค่าวหงส์หินนะครับเปิ้นจะเน้นการสัมผัสแบบอันเนื้อเรื่องไปส่วนใหญ่ไปก่อนนะครับเห็นไหมเออมา เปิ้นไม่ได้สนนะครับเรื่องอันเอาสระมากองกันนะเออ อ่ามาแต่ถ้ามันพุกสัมผัสสระกันได้เราก็ดีนะกะเออก็ดี <laughs> มันพุกเอามันพุกไปนะครับเอาเนื้อเรื่องเป็นใหญ่นะครับโอเคนะครับเอาเอามาไล่ก่อนแล้วนะครับเห็นไหม มีปัญจาบัญชาบัญจา <laughs> เห็นไหม สกาเอออันนี้มันมันกองสระอาสระเนี่ยสกาเออ อ่าสกาอันนี้มันสระอาจากกาสามารถก้องกันด้วยสระใช่ไหม <laughs> อันนี้ก็ถือว่ามันเป็นเนื้อเรื่อง อันที่มันเป็นเนื้อเรื่องมันต่อเนื่องกันมาแต่แต่มันเป็นอันสระอาสระอาเหมือนกันมันฟุกนะครับฟุกสมบัติไม่ใช่ตั้งใจนะครับมามาเอาเนื้อเรื่องเป็นใหญ่นะครับโอเคนะครับ อันต่อไปแล้วครับเห็นไหม คือข้าบาทมาเป็นผู้ <laughs> ไม่ไม่สระอาสระอามีแล้ว <laughs> เป็นผู้เออมามามามันจะเป็นอ๋อสระมากองกันนะครับเห็นไหมอันนั้นมันฟุกไปได้มันเหมือนกับฟุกเห็นเรื่องนะโอเคนะครับมาอันต่อไปเรา อัน ขอแม่โอรสจุงปัทจรเออปัดปดปัทจรนี่มาเห็นไหมเห็นไหมรถปัทจร อ่าโอเคแล้วก็เห็นไหมอ่า อ่า มันมันมีสระอดสระอดแล้วนะครับมาโอเคอยู่ในนี้มาโอเคนะครับต่อไป วรรคจะเห็นบ้านนี่เราเห็นไหม เดี๋ยวนี้ก็เหมือน ปุดหลัง เหมือนปุดหลังมันมีสระเอือนสระเอือนเนี่ยมาปุดหลังเขินเสื้อโอเคนะ เอาละสรุปแล้วนะครับเปิ้นมาได้อัน เปิ้นมาได้เน้นเรื่องอันเอาสระมาใส่กันนะครับมาอันนี้มันปุกนะครับ มันเหมือนกับปุกใส่กันไอ้เจ้าเปิ้นจะเน้นเนื้อเรื่องเป็นใหญ่นะครับเออเนื้อเรื่องเป็นใหญ่ว่าประจำมันไว้ในส่วนในเรื่องเอาสระมากองกันนะระหว่างระหว่างวรรคนะครับ ระหว่างวรรคหนึ่งวรรคสองนะเออเห็นไหมอ่าโอเคนะครับ อันต่อไปวรรคสองและวรรคสามนะครับกู้และวรรคสองวรรคสามของแต่ละบาทเนี่ยเขาจะอู้ถึงอันของบาทที่สามนี่ก่อนนะครับไหมปกติแล้วอ่าเห็นไหม อันสาอันอันวรรคสามเนี่ยจะต้องทำหน้าที่เป็นสามตัวเหลียวเจ็ดตัวเตียวเห็นไหมหนึ่งสองสามเห็นไหม หนึ่งสองสามสี่สองวรรคนี่มีเจ็ดเห็นไหมเจ็ดตัวเตียวเขียนไว้ก่อนสามตัวเหลียวเห็นไหม หนึ่งสองสามสามตัวเนี่ยเหลียวเหลียวเหลียวมาหาใต้วรรคที่อัน ใต้วรรคที่สองเนี่ยเห็นไหมไอ้ป้นเหลียวมาหาเก้า อันนี้เหลียวแบบอันเนื้อเรื่องเอาเนื้อเรื่องเป็นใหญ่ครับไม่ใช่เอาเอาอัน สกาใส่เก้ามาหลงเมา หมดอัพมาหลงเมาหรือมาเอาหมดอัพมาไอ้มั่วเปิ้นบ่เอาสระเอาใส่มาเปิ้นเอาโป่งจัดปนหมดอัพเห็นไหม เปิ้นเอาเนื้อเรื่องเป็นใหญ่นะครับโอเคนะครับแต่ก็ยังว่ามันก็เหลียวได้สองอย่างนะครับ จะเหลียวแบบสระก็ได้นะก็สระเอาสระเอาก็ได้แต่ถ้ามันเนื้อเรื่องมันแน่นน่ะเอาสระเอาสระเอาก็ได้ แต่ถ้ามันมันไอ้ปน โป่งจัดปนพลนะครับพลปน หมดอัพไม่มาอันนี้ปนเนื้อเรื่องมันแน่นกว่าพวกก็เลยเอาเอาตัวนี้นะครับอ่าโอเคครับปนเข้าใจแล้วนะครับมา อันต่อไปวรรคที่สองและวรรคที่สามของบาทที่หนึ่งเนี่ยแหละนะอันนี้ก็ใช้หลักการเดียวกันนะวรรคที่สองวรรคที่สามของบาทที่สามนะอันเดียวกัน จะเลียวแบบสระก็ได้นะครับเลียวแบบอันนั้นเนื้อเรื่องก็ได้มาอันนี้เท่าเหลียวมาหานับ เห็นไหมอันนี้ วรรคที่สามของบาทที่หนึ่งเนี่ยเปิ้นบอกว่าต้องลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองครับเออเห็นไหมมันจะเอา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 มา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 ไว้ทางนี้ไม่ได้ครับเพราะว่าเปิ้นกำหนดแล้วว่าอันวรรคที่สามเนี่ย ของบาทที่หนึ่งเปิ้นเฮ้ยมันเป็นเสียงโทพิเศษโทเมืองอันนับเนี่ยมันเป็นเสียงตี เสียงตีสั้นตีตายเออใช่ไหมนั่นน่ะถึงแม้ว่ามันจะเสียงมันเต้ากันก็ก็บ่ได้นะครับมันมันมันผิดกฎเกณฑ์ของเปิ้น มาเหมือนพ่อครูอันสมัยบัดเดียวเนาะเอออ้างว่าเป็นพ่อครูอัน อันเขียนเข้ามาเนี่ย น้อมวันตาต้านที่เคารพ <laughs> ขอน้อมนบต้านที่ทั้งหลายโอ้บ๊อบโอ้บ๊อบโอ้บ๊อบใส่เนี่ยไหมเอาเสียงตีตายมาใส่เนี่ยโอ้บ๊อบโอ้บ๊อบ <laughs> มันไม่ใช่ครับมือเนี่ยมา <laughs> ไปเบิ่งไปพอให้พ่อนะครับเบิ่งพอ <laughs> อันข้าวหงยินไปพ่องนะอันเนี้ยเอาครบกูบทกูบทอะไรสิบเก้าบทน่ะ ไปไล่พออันบักที่สามของบาทที่หนึ่งนี่เนาะ <laughs> มันลงด้วยเสียงอะไรอย่างนี้เลย เห็นไหมนี่ไปเอาอันอันโอ้บ๊อบโอ้บ๊อบมาใส่กันอยู่เอออันนี้เนี่ยเนี่ยมันว่าพ่อครู <laughs> อ้างว่าเป็นพ่อครูจะทำมืออันข้าวอัน อันอันละนาวเขาเลอะเลือนไปหมดนะครับเออเนี่ยอันนี้เอานับไหมเนาะเป็น เป็นพ่อครูสมัยใหม่เนาะ <laughs> เป็นผู้คำนับขับนับ <laughs> อ่า บ่อาจฮับ <laughs> จุนวอน <laughs> มามามันนับมามาปั๊บ <laughs> มาใจครับอันอันวรรคที่สามนี่มันลงเรื่องเสียงโทพิเศษโทเมืองครับ <laughs> อ่าเท่าเห็นไหมโทพิเศษโทเมืองเท่าเหลียวมหานับเห็นไหม ก็อันถ้าสมมติมันจะเหลียวแบบอันสละได้มันก็เหมือนกับเพนะจะต้องเป็นอันสละเสียงยาวอย่างเจื้อ <laughs> เป็นสละเสียงยาวอันนี้เหลียวแบบสละได้นะครับ <laughs> โอเคนะครับได้สองอย่างนะครับจะเหลียวแบบสละก็ได้เหลียวแบบอันเนื้อเรื่องก็ได้ แต่วรรคที่สามเนี่ย <laughs> วรรคที่สามมันจะต้องลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองครับ <laughs> โอเคนะครับต่อไป วรรคที่สองและวรรคที่สามของบาทก้อมเนี่ยสาวรับเจ้ากี่เข้ามากองเบาเตี้ยวกองกี่จิกกี่ต้งจิกน้อยไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยสามตัวเหลียวเนี่ยวรรคที่สามมันจะต้องเหลียวไอ้กองเหลียวมาหากองเห็นไหมเห็นไหมอันนี้ก้อนก้อนเห็นไหมเสียงสามัญเหลียวมาหาจอนเนี่ยเนี่ยเปิ้ลเน้นนะครับเน้น เน้นให้มันเหลียวมาแบบสระนะครับไม่ใช่บังคับนะครับไม่ใช่บังคับนะครับ <laughs> เน้นเน้นนะเน้นเน้นเอาก้อนเนี่ยเหลียวมาหาก้อน แต่มันยังว่ามันมีข้อยกเว้นอยู่ <laughs> สมมติว่าไอ้ก้อนนี่มันเป็นเสียงอื่นๆเนี่ยเออเนี่ยแหละ <laughs> เป็นก้อนเออเป็นก้อนเออเป็นก้อนเออเอาแล้ว <laughs> มันจะอยู่ที่นี่มันได้อะไรมา <laughs> เนี่ยเนี่ยข้าวมันเป็นยังไงมา <laughs> วรรคที่สามนี่อันของบาทก้อมเนี่ยเปิ้นบอกให้ลงด้วยเสียงสามัญครับ <laughs> จะเอาก่อนเอาก่อนเอาก้อนเนี่ยมันไว้นี่มันได้ละ <laughs> ต้องไปไว้ทางหน้าบ่อยมั้ย <laughs> เสร็จแล้วก็ลงเสียงอันสามัญ กำไดก็ได้ที่มันเป็นเนื้อเรื่องนะแต่งให้มันเป็นหัวเฮ้ยโยงนะอธิบายให้หลายเตื้อแล้วนะครับเห็นไหมถ้าก็ไปปื้นเอาเองนะครับ <laughs> ไปปิกไปบูอันอันบทก่อนๆนะครับโอเคนะครับ อันนี้ก็เอาแถมเมื่อมกำอันนี้อัน <laughs> วรรคที่สองวรรคที่สามของบาทที่สามเนี่ยเหมือนกับบนนะมาเหมือนกับบนมา เห็นไหมจะเหลียวแบบสละก็ได้เหลียวแบบเนื้อเรื่องก็ได้อันนี้ใดเหลียวมาหาเสื้อเห็นไหมไม่ต้องเอาเอือเห็นไหม ไม่ต้องปืดหลังเขินเสื้อ อ่า เดี๋ยวพอดีเมื่อกู้เจื้อ <laughs> มันมันจำเป็นครับอันหายดีใดกู้เจื้อ <laughs> โอเคนะมา ไม่จำเป็นจะต้องสัมผัสสระนะครับเห็นไหม แต่สัมผัสแล้วสัมผัสได้ก็ดีนะครับพวกอนุโลมมันได้สองแบบนั่นแหละ อ่าเห็นไหมถ้าหาได้ก็ดีโอเคนะหาไม่ได้ก็เป็นอย่างนี้เห็นไหมเฉลี่ยวแบบอันอันเนื้อเรื่องเอาเนื้อเรื่องเป็นใหญ่โอเคนะครับ ต่อไปวรรคที่สามและวรรคที่สี่นะครับวรรคที่สามวรรคที่สี่อ่าอันวรรคที่สามและวรรคที่สี่ของบาทที่หนึ่งเนี่ยกับบาทที่สามเนี่ยเนี่ยเนี่ย อัน อัน ไอ้กู้เนี่ยมาอันเมื่อร้อยปีที่แล้วล่ะเออเมื่อสมัยหงพิมพ์ป้นเลี้ยงเมืองใจนะเปิ้นถือว่าเป็นวรรคเดียวกันนะครับ <laughs> ครับเปิ้นถือว่ามาอัน ไอ้สองตัวหลังเนี่ย มันอาจจะไปอันสัมผัสกับอันสามตัวหน้าได้เนี่ยหรือสี่ตัวหน้าก็ได้แล้วแต่ไหม ด้วยสระอ่าหรือด้วยอันอัน อ่าด้วยอักษรอ่าเห็นไหมหรือด้วยอักษรอันนี้ อันนี้อันนี้ไดกู้อันนี้บ่แจ้บ่เกี่ยว เท่าอ่าตุนละเออบ่เกี่ยวอันนี้บ่มีอันนี้ปนหมดเอออันนี้ปนกับหมด อันนี้มันปนเนี่ยเนี่ยหมดเนี่ยปนเนี่ยไหม อันนี้มันสะไอ้โปนนี่มันสะกดด้วยตัวลอลิงใช่ไหมอันนี้มันหมดมันสะกดด้วยดอเด็กอันนี้เปิ้นถือว่าเป็นการสัมผัสเลือนนะครับ <laughs> สัมผัสเลือนอ่าสระโอนสระโอนเหมือนกันละสระสระอบสระโอนอ่ะมันเป็นอันไม่กงเหมือนกัน <laughs> ก็เลยเป็นการถ้าเป็นการสัมผัสสัมผัสเลือนนะครับ ปงจัดปนหมดอัพไม่แม่มันก็มันก็เลื่อนเลื่อนไปหน่อยนะ <laughs> โอเคนะเห็นไหมแต่ปัจจุบันนี่ อันนั้นมันร้อยปีที่แล้วนะครับแต่ปัจจุบันเปิ้นได้แยกกันเป็นสองวรรคสองวรรคเห็นไหมไอ้วรรคใต้อันวรรคที่สามวรรคที่สี่นะเห็นไหมก็ ทำให้อันแต่ละวรรคแต่ละอันแต่ละบาทแต่ละบาทมันจะมีอยู่สี่วรรคสี่วรรคสี่วรรคเหมือนปัจจุบันที่เราอ่านเนี่ยเออโอเคนะครับ เพราะว่าอันใต้วรรคที่สามของบาทที่สามเนี่ยเปิ้นบอกว่าลงด้วยเสียงสมันแล้วก็ไม่ <laughs> เปิ้นมีฉันทลักษณ์ของเปิ้นนะครับ <laughs> เฉพาะนะครับเห็นไหม ใต้วรรคที่สามของบาทที่หนึ่งเนี่ยเปิ้นบอกว่าลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองเห็นไหมเปิ้นมีฉันทลักษณ์ของเปิ้นนะครับ <laughs> อ๋อจะไปแยกเปิ้นไม่ได้นะครับมาโอเคนะครับอ่าก็เอาเหมือนปัจจุบันนะครับ <laughs> เอาละต่อไป วรรคที่สามและวรรคที่สี่ของบาทก้อมเนี่ยสาวรับเจ้าที่เข้ามากองเบ้าเดียกองแล้วก็กินจิ้งกระต้มกินจิ้งกระน้อยไปเลยมันจำเป็นจะต้องสัมผัสกันนะครับเห็นไหม <laughs> แต่ถ้ามันสัมผัสได้ก็ดีนะครับ <laughs> ดีนะครับโอเคนะครับอันนี้ก้อนเห็นไหม เหมือนหลังเก้าเกื้อเห็นไหมไม่ไม่ต้องสัมผัสเห็นไหมโอเคนะครับ ท่านหูแล้วนะครับ <laughs> สัมผัสนอกสัมผัสใน สัมผัสระหว่างบาทระหว่างวรรคเห็นไหมอ่าอธิบายไปหมดแล้วครับเออแต่อันข้าวหงหินนะเปิ้นยังมีลูกเล่นของเปิ้นอยู่นะครับเห็นไหมที่จะให้ข้าวมันมื่นลื่นไหลนะ <laughs> เปิ้นจะเน้นอยู่สามแถมสามสี่ยังก่อนนะครับเห็นไหมอันแรกก็คืออันเน้นเอกทรงนะครับเออเห็นไหม เน้นเอกทรงอ่าเปิ้นหันอันอันเสียงตีอยู่ที่ไหนมันนั่นไหม อันเนี้ยเนี่ยเสียงโทพิเศษอยู่ที่ไหนไม่ได้ไหมอันเนี้ยเปิ้นพยายามนะครับพยายามใส่เอาเอกทรงใส่เข้าไปนักๆนะ <laughs> โอเคนะครับ พยายามนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ว่าอันบังคับนะครับพยายาม ใส่เอกทรงนักๆนะครับอันเอกทรงนั้นมันมีอยู่อัน อันสี่แบบนะครับก็คือไม่เอกเสียงเอกนะครับอ่าแล้วก็ไม่เอกเสียงโทเห็นไหมอ่า แล้วก็เสียงเอก แล้วก็เสียงโทเห็นไหมสี่ตัวสี่แบบนะก็เดี๋ยวเราไปไล่ควายนะครับ อันที่สองนั่นก็คืออันเน้นนะก็เน้นนะมันอันใช้ อักษรตัวเดียวกันนะเขียนอันเป็นกะสองกำติดใส่ติดกันให้มาเห็นไหม อ่าถ้ามีถ้ามีก็ใส่นักๆเออถ้ามันบ่มีก็บ่เป็นหยังโอเคนะก็เห็นไหมอ่าอย่างเนี้ยเห็นไหม อันเนี้ยดีไดเห็นไหมดีไดเห็นไหมดอดอเห็นไหมดอดอ โอเคนะก็เห็นไหม อ่าอันที่สามนั่นก็คืออ่ากำที่มันเป็นอันสระเดียวกันสองตัวติดกันนะเห็นไหมเห็นไหมฮะ อ่า สองตัวติดกันอ่าเนี่ยอันนี้ก็อันเนี้ยเก้าเกื้อเห็นไหมอันนี้อันนี้ก็อันเป็นอัน อักษรกู้เห็นไหมอันเนี้ยอย่างอย่างค่าบาทเองก็ยังได้นะครับเห็นไหมเป็นอักษรเดียวกันเห็นไหมสระอาสระอาเหมือนกัน ก็บาทมาอีกก็ยังได้นะครับเห็นไหมบาทมาเนี่ยมันเป็นสระอาสระอาเหมือนกันนะครับเห็นไหมโอเคนะครับ อันที่สี่นั่นก็คืออ่ากำซ้ำม้วนนะครับเอออันข้าวของหินนี่มันมันก็มาหยอดไม่เจืองนะครับอ่ามา อ่าวันนี้มหันนะแต่ของข้าวพญาพรหมมันจะหยอดนักนะครับไอ้ข้าวซ้ำม้วนเนี่ยเออมีนักนะครับอ่าเห็นไหม ไอ้ข้าวของหินนี่มันมันมันประหยอดไม่เจืออย่างเช่นนะครับไปปูนไปเพ่กำว่าไปมันซ้ำนะมาหันมานี่กำว่ามามันมานั่นมันซ้ำแต่มันม่วนนะครับมันม่วนเออโอเคนะครับครับวันนี้เรามาไล่กอยแล้วนะครับอ่าสี่แบบของท่านอันของข้าวของหินนะที่เป็นเน้นนะมี ปัญจาบัญจา สกา ใส่เก้าเก้าเนี่ยมันเสียงอันโทพิเศษโทเมือง <laughs> ใช่ไหมโทพิเศษโทเมืองอ่าเมื่อเป็นโทพิเศษเพิ่งเอาใส่เนี่ยใส่นี่เป็นไม้เอกเสียงเอกเนื้อใส่เก้า ก่อนจะลงเก้ามันใส่เก้า มันม่วนนะครับข้าว อันโป่งจัดปนเออโป่งจัดปน มดอัพเอออัพนี่มันเสียงตีไหม มดก็เสียงจัดว่ามันไม่ได้อัน อ่ามันไม่ได้เอกทรงกับเป็นหยังกับเว้นไปพ้องเนี่ยโป่งบอกโอ้ตะกี้ว่าใส่ พยายามใส่นักๆเออมันไม่ได้ก็บอกเป็นหยังโอเคต่อไปนะข้าฮือข้าบาดมาไอ้ข้าก็บาดเนี่ยเห็นไหมสระอาสระอาทั้งกู้เห็นไหมอันเนี้ยอันเนี้ย เพียงแต่ว่าบาดเนี่ยมันมีตัวสะกด อ่าอันนี้เป็นสระกู้นะนะหนึ่งกู้นะครับข้าก็บาดเนี่ยแล้วก็บาดมากับสระอาสระอาทั้งกู้เหมือนกันเห็นไหมอ่า มันมีสองกู้นะสระอาสระอาเห็นไหมโอเคนะครับอันนี้เป็นสระกู้นะครับ เป็นผู้ขับนับเอออันนี้ก็นับเป็นเสียงตีเหมือนกันนะครับเออเป็นเสียงจัตวาผู้เออเป็นอันนี้มันมีเอกทรงกับเว้นไปว่องเขาครับ หัวแกเท่าเท่ามันเสียงโทพิเศษไหมแก่นี่มันเป็นไม้เอกอัน ไม้เอกเสียงเอกเนื้อมาแก่ เท่าเออเห็นไหมแก่เท่าไม้เอกเสียงเอกเนื้ออายไหมเอกทรงนะครับทรงเท่าเห็นไหม ตูนวอนตูนวอนเห็นไหมอ่าเห็นไหม อันต่อไปนะครับ ขอแม่โอรส <laughs> อันนี้รถเห็นไหมรถมันรถมันเสียงตีไหมโอ้มันเสียงสามัญไหมเอาแม่เนี่ยแม่เป็นไม่ไม่เอกเสียงโทนะครับแม่โอรส <laughs> มันม่วนนะครับเอาเอาเอกส่งใส่ก่อนนะกว่าจะลงเสียงตีขอแม่โอรส <laughs> มันม่วนนะจงปัทจรปัทจร อ่าจงปัทถะปัทถะจรอันนี้มันเป็นกรรมต่อเนื่องนะเข้าสู่ นครเห็นไหมอ่าก็เหมือนลัง เก้าเกื้อเกื้อมันเสียงโทพิเศษโทเมืองเห็นไหมเก้านี่มันเป็นไม่เอกเสียงเอกเห็นไหมเห็นไหม อ่าเป็นเอกทรงเนอะเห็นไหมโอเคนะครับเอกทรงเก้าเกื้อเห็นไหม เก้าทรงเกื้อเห็นไหมแถมมาป้อเป็นกอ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 เห็นไหม <laughs> โอเคนะครับมาโอเคแล้ว เอาละเอาละ อ่านเอามาเล่าเข้าต่อนะครับเห็นไหมหมดละ อธิบายไปหมดแล้วนะครับเห็นไหม อันวิธีเขียนค่าวของท่าน เออของโบราณค่าวหงส์หินโบราณนะครับเออแม่โอเคแล้วก็ขอจิ้มน้ำนะครับ ครับหลังจากที่อำมาตย์เปิ้นเข้าไปหาอัน วิมาลาเทวีแล้ว <laughs> ในสวนอัน อันอุญญาณดอกไม้นะครับอืม ก็เอาอู้ไปแล้วก็มีบัญชาก็มีบัญชากับอัน พญาปลานะมีบัญชาสกาใส่เก้า <laughs> ใส่หัวข้าเจ้าเนี่ย ปด โป่งจัดปนหมดนะเออเอาพลเอาอย่างมามาที่นี่ละเออมา ฮือข้าบาทมาอ่า เนี่ยหมู่เสนานั่นแหละเป็นผู้คำนับ <laughs> เป็นผู้คำนับขอโทษขออย่างนั้นหัวแก่เท่าตุนวอน <laughs> เห็นไหม ทูลวอนเห็นไหมทูลวอนก็ขอขอนะก็ <laughs> ขอนะทูลวอน <laughs> ขอแม่โอรส <laughs> ขออันวิมาลาเทวีนะแม่โอรส <laughs> เจ้ากับมาน้อยนะ จุง ปัทจรเออก็ขอให้อันปทจรกับย้ายเคลื่อนย้ายเข้าไปนะ <laughs> เคลื่อนบทจรก็เดินนะเดินนะขอย้ายย้ายย้ายที่ เข้าสู่นครเออเหมือน หลังเก้าเกื้อเข้าเข้าไปอยู่ในอันในวังเหมือนเหมือนอันตะกอนเตอร์สิบหกปีที่แล้วนะครับ <laughs> มาอยู่สวนนี่นะครับ <laughs> เดี๋ยวนี้ก็เหมือน ปึ๊ดหลังเขินเสื้อ ให้ดีใดกู้เจื้อ <laughs> บ่าเดี่ยวมันฮู้หมดแล้ว โอ้ อะหยังเป๋นหยัง ก๋านมลทิน <laughs> มน อันถ้าเป๋นไทยเป๋นมลทินเนาะ <laughs> อันนี้เปิ้นก็สมัยนั้นเปิ้นเขียนว่ามุนทิน <laughs> เอาละ เอาละ เปิ้นเขียนมุนทินกับมุนทินแล้วก็โอเคแล้วครับ ขอหมดจากเนื้อองค์แม่เจ้าเตวี โอ้ ก็หมดนะครับ ก็หมด เอ่อ อันก๋านมลทินต่างๆ นานาตี้มัน <laughs> มันอยู่ตี้แม่เจ้านะ เปิ้นฮู้หมดแล้วว่ามันบ่ใจ้ครับ <laughs> ขอยกโต้ษไว้ <laughs> ขอยกโต้ษ อันตังหลายตี้ได้ขับหนี <laughs> อันจากปุรีปาลามิ่งกว้าง เออ นั่นน่ะ เมื่อ สิบหก ปี๋ตี้ไล่ออกมานะ เออ แล้วอันพญาปาลาเปิ้น เปิ้นฝากมาขอโต้ษ <laughs> เต็มพิษขอแป๋ง เต็มแฮงแตกบ้าง เออ หันก่อ ขอ ก็ขอยาคืนแตบมิด เออ จะขอยาหื้อมัน <laughs> ดีเหมือนเก่า <laughs> เออ โอเคนะ อ่า บ่หื้อมีฮอย เออ เนี่ยบ่หื้อมีฮอยสักอย่างแล้ว เอามันมิดเลยไหม เก็บมิด หมดใสเลี่ยนฤทธิ์ ขอลดโต้ษเสี้ยงอภัย <laughs> ขออภัย โอ้ย <laughs> ตี้ไล่ขับหนีมา สิบหก ปี๋นะ ขอเจื้องจ๊าน ผ่อพ่ายไปไก๋ เออ อันขอเจื้องจ๊านผ่อค่ายไปไก๋ก็ อันขอหื้ออันพระนางอัน <laughs> วิมาลาเตวีนะ <laughs> ผ่อพ่ายไปไก๋ หันยาวไป อย่าเล็งผ่อใก้ <laughs> หันก่อ ขออ้อนวอนอันวิมาลาเตวีนะก็ เออ เอาละ อัน ก็คงอันยัง ยังบ่จบเตื้อ อันเสมาอำนาจเนี่ยมันจะอู้ยาวตั๋วนี้นะ ก็เล่า จะเล่าความไปจ๋นแถมนักอยู่นะ หันก่อ กว่าจะวิมาลาเปิ้นจะตอบนะครับ เออ ครับ เรื่องราวมันจะเป๋นอย่างใดก็ เฮาก็ติดต๋ามไปแล้ว วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ